แต่ว่าเพิ่นมีเงินซื้อกิน
จะมาติซื้อมันเสียเงินนี่ก็
เฮ็ดไหนค่อยเมาได้สันพ่อ
เอาย่างไปพ่อวงในเฮาก็แว่เขาวงนั่นเลย
แว่จังได้เพิ่นบ่เอิ้นกิน
เอาข่อยบ่แม่นคนทายไงที่คนอื่นบ่นั่นเด็ด
เพิ่นบ่เอิ้นเฮาสิบ่อยากอายไปกินกับเพิ่นติเฮ็ดจังได
เอาอายหยังเขาเจ้านั่งกินอยู่เขาก็ย่างเข้าไป
พ่อลอยเพิ่นงวกหา
ก็เจ้าหันหน้ามาเขาก็อยากกินรินเอาอยากเมารินเองลุย
กินคักๆกินเหล้ากินยานั่นนะพี่น้องทั้งบ้านแทนทั้งชัยภูมิเพิ่นบ่มักเหล้ามักยาฮะจะได้เป็นลูกเขยทั้งพี่อันเด้
บัว
เป็นหยัง
อยู่ไกลกันพูดเว้ย
เอาไก่กันสิเป็นหยังสิฮักกันแห้งตัว
อ้าวรักคนบ้านไกลเอาใจยาก
แม่นบ่
แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น
แม่นความเล่า
เขารักเราได้เขาก็รักคนอื่นเป็น
เพิ่นหลายใจ
เขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็ลืม
เพิ่นบ่เห็นหน้าเฮาเพิ่นลืมเลย
อ้าวเจ็ดวันว่างเว้นดนตรีสามวันนารีเป็นอื่น
สามมือก็เปลี่ยนใจ
บ่ว่าแต่คนเปลี่ยนแม้แต่ใบไม้มันยังเปลี่ยนสี
ธรรมชาติ
นารียังเปลี่ยนไป
ครับ
คนรักยังนอกใจแล้วอะไรจะแน่นอน